เรียบร้อยดีครับ อาชีพเราครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูว่าเราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ อืม วันนี้ก็ เกี่ยวได้อุ้มหนึ่งเกี่ยวได้อุ้มหนึ่งเต็มจอดรอรถรองสองชั่วโมงแล้วรถรองยังไม่มา สาเหตุ สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง คันแรก เต็มแล้วไปขาย บอกให้คันหนึ่งมาใส่แทน คันนั้นขึ้นแล้วก็ไปเอาขี้ไก่ แล้วคันหนึ่งก็ไปขายประมาณสามสิบโล ก็คือ เดินเข้ามากิโลกว่าด้วยเดินเข้ามาเป็นกิโลเข้ามาแปลงข้างในเนี่ยประมาณกิโลหนึ่ง แล้วก็ประเด็นก็คือตอนนี้ เราออกไปไม่ได้ครับเราออกไปไม่ได้แล้วรถรอง รถรองข้าวโพดเข้ามาเอาไม่ได้เพราะอะไรครับ ดินแดงครับ ดินแดง ติดแค่นี้น่ะรถไถยังแทบจะวิ่งไม่ได้ครับเหนียวครับเหนียวติดล้อลื่นเลยครับ รถเกี่ยวออกได้ไหมรถเกี่ยวออกไม่ได้เพราะอะไรครับ ข้าวโพดเต็มอุ้ม ต้องพับอุ้มออก ก็ต้องพับอุ้มออกครับ ตอนนี้ข่อยก็เลย <laughs> โอ้ย เป็นละเมอยนะครับ สองชั่วโมงนี่เกือบเสร็จแล้วนะ ถ้าไม่รอรถรองเนี่ยเกือบเสร็จแล้วนะเนี่ยนี่ไม่ดีเสร็จครับ นี่นี่นี่ สักนะครับ เนี่ยสักเขายังเกี่ยวตากฝนเนี่ยเขายังเกี่ยวหน้าตาเฉยครับเนี่ยฝนเมื่อกี้ยังแรงเลยครับ ก็เกี่ยวแบบ เนี่ยเสียงรถเขายังไม่หยุดเลยครับนี่เกี่ยวอยู่ห่างกันประมาณสามร้อยเมตรครับ เขายังเกี่ยวได้ครับ อ่ะ นี่เป็นคำถามนะครับ รถเกี่ยวข้าวโพดเกี่ยวตากฝนได้ไหม เกี่ยวแล้วออกตูดไหม นี่เป็นคำถามนะครับ ประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับไม่มีทางได้ครับ ไม่มีทางได้เพราะอะไรครับ เห็นไหม เห็นใบนะครับเนี่ย เวลามันปอกครับมันเปียก มันเปียกปุ๊บ เนี่ยเราให้ดูซี่รอบเลยครับนี่ซี่รอบ นี่คือซี่รอบข้าวโพดนะครับซี่รอบ ใบมันจะมายัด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 เต็มซี่ทั้งหมดครับใบมันเพราะว่ามันเปียก มันเปียกแล้วมันเป่าไม่ได้ครับ ใบมันก็จะยัดเต็มซี่รอบทั้งหมดเลยนะครับผมเคยลองแล้ว อีกประมาณรอบหนึ่งจะเสร็จอะ ประมาณรอบหนึ่งจะเสร็จก็คือ ใบมันจะยัดเต็มแล้วครับมันแล้วเม็ดน่ะมันรอดมันรอดซี่รอบไม่ได้ครับ มันรอดมาลงเนี่ยลงตะแกรงรอดไม่ได้ครับ มันจะออกป่องทั้งหมดเลยครับแดงเลยแหละ ผมท้าว่าเทวดาไหนก็เกี่ยวไม่ได้ครับเกี่ยวตากฝนนี่ ไม่มีทางครับไม่มีทาง อันนี้เราเจอมากับตัวครับ ใครบอกว่าเกี่ยวได้ก็เก่งครับนับถือครับ แล้วก็ ยังไม่รู้จะเอายังไงเลยครับ วันนี้ก็เกี่ยวไม่ได้แล้ว รถเกี่ยวออกไม่ได้ เพราะว่ารถรองเข้ามาไม่ได้ แล้วเราอยู่ห่างจากที่พักประมาณสามสิบโล นี่คืออาชีพอาชีพเรา <coughs> ก็สิได้เงินเขาครับ ยังไม่หยุดลินเลยนะนี่ ยังลินลินอยู่ครับ ถ้ารถรองมาทันก็สูสีนะสูสีเสร็จเลยนะนี่ สูสีจะเสร็จข้าวโพดหมดนี่ก็ประมาณสักสี่อุ้ม ข้าวโพดดีมากครับ แต่ก็ อ่ะมันก็จะมีอุบิเหตุอะไร สรุปว่าอันนี้ก็คือสื่อสารกันไม่เข้าใจครับ สื่อสารกันไม่เข้าใจ หรือไม่รู้เรื่องหรือยังไงก็ไม่รู้ครับ ที่จริงอ่ะข้าวโพดดีขนาดนี้มันต้องมีรถรองสองคันสลับกัน นี่ขนาดย้ายแปลงนะ ย้ายมานี่ แล้วก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็เลย เจ้าของไร่เขาก็เสียอารมณ์เสียความรู้สึก นี่เขาก็เปียกเขาก็เก็บรอเขามาเก็บรอต้องสองวันครับโพดล้มครับคิดสภาพครับเจ็ดแปดเก้าล้มครับ ล้ม แบบเนี้ยทั้งแปลงเลยเขาเก็บ เพราะว่ารถเกี่ยวมันซอยไม่ได้ครับ เขาหยอดเขาหยอดแนวขวางครับหยอดแนวขวาง ร่องหนึ่งก็ประมาณยี่สิบสามสิบเมตร แต่รถเกี่ยวมันต้องเกี่ยวตามแนวยาวครับ มันต้องวิ่งตัดร่อง มันสอยเอาข้าวโพดล้มไม่ได้ ถ้าจะสอยล้มมันตัวที่ยืนก็ต้องล้มด้วยครับ แล้วเจ็ดแปดเก้านะครับ แตะไม่ได้ครับ ล้มแน่นอนครับ นี่ก็เป็น เรื่องจริง เล่าให้ฟังก็หาว่าบ่น เลิกทำ เนี่ยมาเจอบ้างครับ มาเจอ มาเจอมาเป็นเหมือนกันบ้าง นี่ก็ ถึงบอกว่าหน้านี้น่ะ แค่แข่งกับฝนเราก็เหนื่อยเราไม่ต้องไปแข่งกับอย่างอื่นเลยครับ แค่ทำรถให้มันเกี่ยวได้แบบไม่ต้องสะดุดไม่ต้องอะไร เนี่ยเราต้องบริหารไปให้มัน ทันฟ้าทันฝนเอาง่ายๆครับ เกี่ยวข้าวโพดหน้าฝนเหนื่อยครับเหนื่อย แล้วที่นี่ด้วย ฝนหยุดก็เกี่ยวต่อไม่ได้รถรองเข้ามาไม่ได้ วันนี้ก็คือ จบทุกอย่างครับ